สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไอ้สีดาไปหาหน่อไม้มาให้พี่น้อง ว่าอยากกินข้าวแล้วว่าซั่นกลับมา ได้หน่อไม้มาให้ เดี๋ยวสิปิ้งย่างเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมแนวกินให้สีดา สีดาหิวข้าวกลับมาแล้วพี่น้อง ปิ้งย่าง ย่างหมู ย่างไส้กรอกแหน่ ปิ้งกอยพี่น้องเคยกินบ่ปิ้งกอย ปิ้งกอยใส่กล้วย สิปิ้งกอยตบท้ายเด้อ แก้คาวเป็นของหวาน ปิ้งกล้วย ปิ้งกอย อันนี้ย่างให้สีดาซะก่อนเพิ่นหิวข้าว เพิ่นหิวข้าวเพิ่นไปหาหน่อไม้เพิ่นก็บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้จับกล้องให้เพิ่น ลาวถ้าบ่ไปนำลาว ลาวก็บ่ถ่ายมาให้ดอก ก็ซ่างดอก บ่ถ่ายก็ซ่าง ว่าแต่ได้หน่อไม้มาให้ข้อยว่าซั่นดอก เดี๋ยวย่างให้ลาวกินก่อน ลาวหิวข้าว ของข้อย ข้อยก็สิถ่าไส้กรอกข้อย ย่างหมูให้สีดาพี่น้อง เนื้อหมู เนื้อคอหมูเด้อ ให้สีดากินก่อน ข้อยว่าสิถ่ากินไส้กรอกข้อยพุ้นล่ะ เอาหมูออกแล้วจั่งสิย่างไส้กรอกต่อ Guten Appetit.
Danke. Schon durch das Fleisch.
ย่างให้สีดาไปกินก่อนน่ะ ข้อยก็สิกินไส้กรอก ไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกอีสาน ให้ฝรั่งกินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิลุย กินกับขิงกับบักพริก
Hallo. Will aber laden.
เห็นไอ้สีดากินก็อยากนำพี่น้องหิว ถ้าไส้กรอกยามได้กิน
Hey, kein Scheiß. Guck mal, Fernsehen.
มาเบิ่งไส้กรอกก่อน ต่างคนต่างหิวบ่พากันมาเบิ่งพี่น้องดำปี๋ปี๋
Schmeckt die Wurst?
ค่ะ
Eine ganz kleine Ecke.
ไอ้สีดาอยากซิม
Mhm. Gut.
มาบาดนี้พี่น้อง กินแล้วสิพาไปเฮ็ดของหวานตบท้าย ของหวานตบท้ายมีอีหยังพี่น้องมื้อนี้บักแตงโม บักแตงโมกับปิ้งกอยพี่น้อง กล้วย กล้วยสองหน่วย กล้วยสุกเอามาคั้น เอามานวดใส่กันกับกอยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มาห่อมาปิ้ง ผู้ใดบ่ทันเคยเฮ็ดเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดกิน เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง หน่อไม้ไอ้สีดาลาวได้มาให้ ก็ได้หลายอยู่เด้ อันนี้ปิ้งกอยพี่น้อง ปิ้งแหมๆ มันสิแซ่บเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปใส่น้ำตุ่มน้ำตาล กล้วยมันหวานอยู่แล้ว อันนี้ตบท้ายปิ้งกอย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า